สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ผมสร้างแมปเองนะครับ ยังไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวผมมีแปะลิงก์แมปไว้นะครับ เฉพาะ 1,000 1.19.70 นะครับ จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ลืมละ เดี๋ยวผมแปะไว้ในโปรไฟล์นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็โปรไฟล์ด้วย นี่ เห็นไหมครับ นะครับ นี่ตัวนี้ นี่คือบ้านผมนะครับ ไม่นะ เนี่ยโทรศัพท์มือบอล โทรศัพท์ผมมือบอลครับทุกคน มันก็กดไปเรื่อยเลย เด็กมือบอล โทรศัพท์มือบอล กลับมาปกติเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ โอ้โห ไม่มีกระจกเลย <laughs> เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วค่อยติดกระจกนะครับ อันนี้ของแม่ผมเน้น ผมเน้น สว่าง แต่เราเอากระจกหน่อย กด เอาให้หมดครับ เอาให้หมด ผมขอบอกนะครับที่คนที่ ทุกคนจะเล่นผมยังเป็นแบบเบต้าอยู่นะครับ ตัวเต็มยังไม่มา <laughs> แบบเบต้าผมจะบอกนะครับ เบต้าก็จะน่าจะเป็นเทอมเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ อาจจะมีอะไรไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ถนนยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้คือแบบเบต้าของแท้ครับ ถ้าเป็นของแท้ ก็โหลดผ่านช่อง Kantaphat Channel ได้เลยนะครับ บอกว่า ผมขอบอกเลยน่าเล่นหรือไม่น่าเล่น ไม่น่าเล่นก็ ผมก็จะมีในชุมชนผมจะมีบอกนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ หลังโหลดเล่นโหลดแมปเล่นนะครับ นี่ยังไม่สร้างเลยนะครับแต่ผมก็ปล่อยมาเป็นระยะระยะนะครับ ที่พักพิงชั่วคราว นี่ทุกคนครับดูครับนี่ นี่ครับ ทุกคนนี่ ปึ้งครับ ทุกคนว่า น่าเล่นหรือไม่น่าเล่นเดี๋ยวผมไว้เลยครับ นี่ นี่ ทางขึ้นเขา เดี๋ยวผมตัด นี่ ตึ๊บ ตึ๊บนี่ เทียบกับภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยนะครับอนาคตครับผมยังคิดไม่ออกว่าต้องทำอะไร อุ้ย จะปล่อย ผมจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับ แค่ตีเล่นเฉยๆ ครับ งั้นก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับจากนั้นโอทีนะครับ จาก Kantaphat Channel